ทุกคน
นี่ลูกชายครับน้องคึกคักเดี๋ยววันนี้น้องคึกคักจะมาปลูกผักให้ดูนะครับปลูกผักอะไรครับ
Y O Y O ครับ
เดี๋ยวเราจะปลูกผักสลัดไวโอ๊คให้ดูนะครับผมปลูกยากไหมครับ
ไม่แล้วก็ง่ายง่ายแล้วข้างหลังมันก็จะมีวิธีการปลูกด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูน้องคึกคักปลูกผักกันครับไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาปลูกไวโอ๊กกันนะฮะถ้าใส่พิษมองประมาณไม่เต็มถ้วยของขนมจีนนะฮะ เมล็ดของไวโอ๊กเข้าไปฮะ เดี๋ยวต้องให้แม่ช่วยด้วย อืมมีเยอะอยู่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่หมดเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยเพื่อ ทำให้ ให้มันก็เกลี่ยเกลี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่หลบแดดนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูไวโอที่เราปลูกนะฮะโอ้ไวโอของเราโตอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะอันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วมันก็เลยโตได้พัฒนาขนาดนี้มากเลยทุกคน ผมก็ตกใจมากเลยนะฮะตอนแรกผมคิดว่ามันจะโตประมาณต้อยๆฮะ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคึกคักจะมาแยกต้นกล้าลงถาดเพาะให้ดูหากใครสนใจเมล็ดผักจิ้มในตะกร้าเลยจ้า